สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสตาร์ทรถเกียร์ออโต้ฉบับคนใช้รถนะครับ แบบถูกวิธีนะครับ ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราขึ้นมาเข้ามาภายในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ กดไปที่อันนี้เป็นระบบ push start นะครับผม กดไปที่ push start หนึ่งครั้งครับ รุ่นเนี้ยมาด้าเนี่ยก็คือมันต้องกด 2 ครั้ง นี่ก็คือไฟสถานะแค่หน้าจอเฉยๆนะครับ เราต้องกดไป 2 ครั้งปึ๊บพอกดครั้งที่ 2 ปุ๊บ ไฟตัวหน้าจอก็จะขึ้นมาครบๆแบบนี้ครับ ตอนแรกอย่าเพิ่งเหยียบแป้นเบรกเพื่อสตาร์ทเลยนะครับ อย่าเฝ้าเหยียบแป้นเบรกเพื่อสตาร์ทเลยนะครับ บางคนขึ้นมาบนรถก็เหยียบแป้นเบรกปั๊บกดสตาร์ทเลย แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าแบตเตอรี่หรือว่าระบบไฟมันยังไม่ทำงานเต็มที่เนี่ย ถ้าแบบเนี้ยไฟหน้าจอขึ้นครบแล้วก็ลงครบแบบนี้แล้ว ค่อยเหยียบแป้นเบรกครับ ลงไป แล้วก็กดไปที่ปุ่มสตาร์ทครับเนี่ยแบบเนี้ยคือการสตาร์ทรถเกียร์ออโต้อย่างถูกวิธีนะครับ แล้วเราค่อยมาไล่เปิดระบบแอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับการสตาร์ทรถเกียร์ออโต้อย่างถูกวิธีเพื่อถนอมรถของเราเพื่อถนอมแบตของเรานะครับ นี่ก็คือฉบับคนใช้รถครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม สวัสดีครับ